สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้ ซื้ออันเผอมาล่ามากินเด้อพี่น้องเด้อ กินกับน้องบอลพี่น้อง เฝอมาล่า อันนี้ของน้องบอลนี่สีส้มพี่น้อง แต่ว่าของอ้นน่ะเป็นสีอ่าขาวเด้อพี่น้องเด้อ ของน้องบอลน่ะสีส้มเป็นแบบนี้พี่น้อง ของอ้นนะพี่น้อง สีขาวกล่องสีขาวกับกล่องสีส้ม
สบายดีป้าลุง
กล่องคือเหี่ยงซะเนาะ เก็บบัดนี้
สบายดีป้าลุง
กล่องมันอยากเหี่ยงเนาะพี่น้อง ออโต้รับพี่น้องเอ้ย กินน้ำลังบ่เต้กินน้ำลัง ป้ากล่องสิบแปดพันพี่น้อง กล่องสิบแปดพันถ้วยบางใหญ่ แซ่บ ของอ้นนี่คือออกแบบออกรสส้มๆพี่น้อง เส้นมันน่ะเหนียวนุ่มพี่น้อง เหนียวนุ่มขนาด
ลงมาหาเวียดเนาะ
อยู่บ้านนอก เหนียวนุ่มแซ่บพี่น้อง เส้นแป๊ะๆนี่ก็แซ่บ
โอ้โหนะ บ่เฮ็ดเด้อผักเลย ลงมา
ตัวหัวมันนอนหมักตกลงหันเจ้าหามึงแล้ว ผู้บ่าวนี่เปลี่ยนหน้ามาเนาะผู้บ่าวนี่เนาะ อืม
มาบ่แม่
เออ
นี่ก็ตู้ปู่ได้มาแต่ตู้แม่บ่มา
ลม อืม อามาตัวแม่เนาะ
ก็ตู้ปู่กับตู้แม่ก็มาแม่ มามาตู้เดียวอย่ามักมาเรือนเรา ตัวอื่น
ตัวการเด้อ
ตัว
ตัวการแล้วก็สีน้ำตาลเด้อตัวดำเด้อ
ตัวนั้นบ่อยมากตัว
ตัวสีน้ำตาลนี่งามมันเรียบเรียบ เส้นนุ่ม
อืมน้ำมันเลยโพด
บ่แม่นใส่น้ำบักหลาย
ใส่มันกระเปียงมันบกลงไง
เจ้าก็ฮู้อยู่ว่า มันอืดมันบ่มีน้ำเจ้าก็ต้องกินเส้นอันนี้เจ้าก็ซดเอาแต่น้ำซดเอาแต่น้ำ แม่ก็ยังบอกอยู่เด้เติมน้ำใส่หลายๆเจ้าเทมักซดน้ำค่ะ โอ้ย นี่กระดาษทิชชู่ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ เอฟ ซี ตัวยงข่อยพี่น้องเอ้ยเอ้ยเพิ่นก็คอมเมนต์ตลอดเลยพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า การเงินของอัน อ้นนี่นะ กับเบาเต้นี่สิดีขึ้นแปลว่าดีใจนำเด้อสาธุ ขอบมกขอบใจสมความมันปรารถนาของอันที่เอื้อยเพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยสาธุอ้นก็อยากหวังอยากให้มันเป็นแบบนั้นแหละ ที่เบาเต้เพิ่นเที่ยวมานี่คือเพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกนอกเนาะการที่เพิ่นรับไปเฮ็ดเวียกนอกนี่คือเราสิได้เงินพิเศษ ถ้าว่าเราเฮ็ดเวียกในบริษัทลาวแน่น บ่อนเราอยู่หั้นแหละ คือสิบ่ได้เงินพิเศษอิหยังเนาะก็ได้เงินเดือน ออกมาเฮ็ดเวียกนอกก็สิได้เงินเดือนคือเก่าแต่เพิ่นสิมีเงินพิเศษให้เนาะพี่น้อง คือเพิ่นให้มาห้าสิบพันบ่แปดสิบพันแบบซี้นะคือเพิ่นให้ อ่า ร้อยหนึ่งแบบนี้นะขอสมมุติคือเพิ่นให้ร้อยหนึ่งคือแบบนี้เงินร้อยหนึ่งคือเบาเต้เราก็สิไปใส่น้ำมันซะห้าสิบบาทแบบซี้ เอออีกห้าสิบบาทเราก็สิซื้อของกินน่ะมาสู่ลูกสู่เมียกิน สำหรับแต่คือเราไปเฮ็ดเวียกนอกเนาะพี่น้องเนาะคือเดี๋ยวเนี้คือเราได้มาเฮ็ดเวียกนอก เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเบาเต้นะ จักหน่อยก็เวียกนอกแล้วก็ได้เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในคือเก่าเพิ่นก็สิบ่ได้เที่ยวมาแบบนี้หั้นนะ คันมื้อใดเรามาเฮ็ดเวียกนอกล่ะคือเราได้เงินเราจะเอาเงินตรงนั้นแหละเงินที่เฮ็ดเวียกนอกไปเติมน้ำมันมา ไปซื้อของอยากของกินมานำแน่ คันสมมุติว่า เงินพิเศษน่ะเพิ่นให้บางทีน่ะปกติเพิ่นก็สิให้อ่าห้าสิบพันห้า ห้าสิบพันน่ะตีเป็นเงินบาทก็สิประมาณ เจ็ดสิบบาทบ่หรือแปดสิบบาทพี่น้องอ้นก็ ห้าสิบพันประมาณแปดสิบบาทนี่แหละหม้องนี่แหละ เพิ่นเอาออกมาสองคนเฮ็ดเวียกนอกนำ บ่เต้แล้วก็กับมีอีกผู้หนึ่งอีก ถ้าเราเฮ็ดเวียกอยู่ในค่ะ เราสิบ่ได้เที่ยวมาแบบนี้ ประมาณสองมื้อสามมื้อพู้นแหละเราจะได้ออกมาพี่น้อง คันนั้นหัวหน้าถามว่า มันไปสิไปเฮ็ดเวียกนอกคนอื่นเขาบ่ได้อยากไปเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดเวียกนอกมันสิหนักงานมันสิหนัก มันสิแบบใดมันได้เฮ็ดตลอดนะนอกจากโมงพักนี่เลยพักถ้าอยู่ในผัดคือมีคนอันมาซื้อตู้ เย็นหรือตู้ซักผ้าไปเขาก็ไปอันยกย่อขึ้นใส่รถแล้วก็ไปส่งหรือว่าเขามาเอาฮอดห้านแบบสิ
แล้วก็ให้น้ำ จะเอา จะกินมันเลย
แม่บอกใส่น้ำหลายๆลูกเอ้ย
เย้ บ่บ่
หลังจากยกย่อแล้วเรียบร้อย ก็ได้นั่งอยู่ไปสินะ ได้นั่งอยู่ได้พักผ่อนไปสิจนแบบมีคนมาซื้อแล้วเขาก็ลุกไปขายไปดิ ได้นั่งได้โทรหาลูกดุคันเพิ่นอยู่ในพี่น้องเอ้ยโทรหาลูกหาเมียดุอหลี คันได้เฮ็ดเวียกนอกเราสิบ่ได้ค่อยได้โทรมีแต่ไปเฮ็ดเวียกก็เลิกมาตอนเที่ยงเราโทรกับก่อนเราสิเลิกเวียกประมาณห้าโมงปลายพอเราเลิกหกโมงห้าหกห้าโมงปลายแล้วก็สิโทรมาบอกก่อนว่า สิกินหยังบ่สิเอาหยังบ่มื้อนี้ข้อยได้เงินเท่านั้นเท่านี้ เงินพิเศษเพิ่นเพิ่มให้อีกปกติสิได้ห้าสิบพันเพิ่นเพิ่มให้อีกมื้อนี้สามสิบพันแล้วก็สิบอกข้อยหั้นนะแล้วก็สิให้เมียรู้นำแบบซี้ คันเที่ยวมาข้อยก็คิดอีต้นผัวพี่น้องหนึ่งมาเฮ็ดเวียกมาเที่ยวทางไกลไกลได้พี่น้องไปกลับหกสิบ หกสิบกิโลพี่น้อง แต่เฮือนเฮานี่บ่อนบ่เต้ไปเฮ็ดเวียกนะ อืม บรรยากาศหนาวๆนี่แฮงเต็กตอนเช้าอ่ะมันหนาวมันเย็นน่ะนะ คิดจะเฮายังขี้คร้านคนลุกพี่น้องเอ้ย มันหนาวมันเย็น อดเอาพี่น้องเอ้ย มัดพี่น้อง นี่แล้ว ขอมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟังคอมเมนต์เมื่อทุกคนนะพี่น้องเด้อ อากาศก็หนาวเริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้วรักษาสุขภาพเมื่อสักครู่ทุกคนไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พบกันคลิปหน้าจ้าบาย